สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Infinite Warfare นะครับ
Captain, tough going out there. Glad you made it, sir.
เอาละเราก็มาลุยกันต่อเลยแล้วกันเนาะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะสำหรับ
Operation Black Flag, sir. We should execute right away.
Jackal Strike นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปภารกิจ Main Mission กันเลยนะ โอเค Operation Black Black Flag นะซุ่มโจมตีกองยาน เอส ดี เอฟ ในชั้นบรรยากาศโลกนะ เป้าหมายก็คือยาน Olympus Mons นั่นเอง รางวัลที่เราจะได้นะก็จะเป็น Most Wanted สามคนนะ ก็มีอัตราการสำเร็จจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
Captain, Lieutenant,
โอเค
we've suffered unthinkable casualties today.
บอสเลน บอสเลนก็ ติดต่อมานะ
Captain Alder, Captain Farron.
ก่อนอื่นเลยเขารู้สึกทุกข์
Staff Sergeant Omar.
ใจ
K I A on Vested three, sir.
ที่สูญเสียทหารหลาย นายในเหตุการณ์
It's a shame.
ครั้งนี้
He was a good man, a good Marine.
ทั้งเอลเดอร์
He died on my watch.
เฟอร์เรน และ ก็โอ
You can't blame yourself, son.
มานะ
Hindsight's a tactical miscalculation we can't afford. I've been informed the STRATCOM has approved your initiative in
โอเค ตอนนี้เขาได้รับแจ้งว่า สแตท คอมได้
At your behest, the prisoner will be transported to U N S A headquarters.
อนุมัติการดำเนินการของเรา ในเจนีวานะ
A med team will remove the transponder from the subject, at which point the device will be incinerated.
ตามคำสั่งของ เรา นักโทษจะ สุจะถูกส่งไปยัง สำนักงานใหญ่ ยูเอ็น เอส เอ
I'll pilot a Raven to U N S A H Q.
ทีมแพทย์จะถอดเครื่องส่งสัญญาณออกจาก ตัวณจุดที่อุปกรณ์จะถูก
Make that our base of operations.
เผา
If all goes as planned, the S D F fleet,
น้องปลาเค็มจะขับยานเร
including the Olympus Mons, will receive an all-clear signal and enter our airspace, provoking a counterattack by our ATIS gun.
เว่นไปยังสำนักงานใหญ่ ยู เอ็น เอส เอ นะ สร้างฐานปฏิบัติการตรงนั้น ขึ้นมา บอสเลนส์เขาบอกว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม
Well done, Captain.
แผน
Top Cat out.
กองยาน เอส ดี เอฟ รวมถึงยาน Olympus Mons จะได้รับสัญญาณที่บอกว่า
Switch is set.
ทุกอย่างเคลียร์ แล้วนะ
Let's go home.
และเข้าสู่น่านฟ้าของเราเพื่อยั่วยุให้เกิดการโต้กลับโดย
Amen.
ปืนเอ
Away in three,
เอ ทิส ของเรา
two, one.
Evaluation?
อันนี้ก็จะเป็นการ
Good shift.
drop ไป
Accuracy point nine eight.
ที่โลกของเรานะ
You're getting good at this, Gator.
You should see me on my bike.
You owe me a ride.
You owe me a race.
Here comes the drop.
Hover on entry.
Three, two, one.
Report.
Error margin zero point zero. Perfect drop, Captain.
โอเค
Superb flying, Gator.
ตอนนี้ก็ ถึงโลกแล้ว
Let's go to this side of the sun, sir.
Got that right. Let's hit the flight deck, Captain.
Make yourself scarce, Gator. Stay out of harm's way. I'll call you if I need you.
โอเค เดี๋ยวเรากับน้องปลาเค็มจะไปที่ยานเล
Drops are a no-go into that atmosphere.
เว่นเพื่อไปที่โลกนะ
Copy that. You got the con.
ส่วนเกเตอร์เขาจะคอยบัญชาการอยู่นอกโลกนะ ไป
Well, this will either be a strategic act of epic genius,
Or?
or they'll be demoted,
เอาน้องปลาเค็มมีเซลนะ ว่านี่อาจจะเป็นแผนกลยุทธ์ของ
taking orders from me.
สุดยอดอัจฉริยะ
I told you we'd send home again.
หรือจะ โดนลดตำแหน่งและมารับคำสั่งจากฉันนะ
Not sure this is what I had in mind.
คนตีน ตีตูแตกเลยเดี๋ยวก่อน เย้ไปเปิดประตูเอา ไปเอา
Commander, Lieutenant,
คลัง ไปเอาอาวุธ
Griff?
I understand you're headed for the surface of sweet Mother Earth.
จากที่ คลัง อาวุธ ของ ที่กิฟ เขาอยู่นะ
This is for all the marbles, Griff.
เอ๊ะเปิดใช้
Lots of hiding spots for the enemy and all that wreckage. A T A Ds and Seekers should help sniff out the bad guys.
อาวุธที่ เขาแนะ อาวุธที่เขาแนะนำมานะเป็น เค พี เอส ลองบู เปลี่ยนไม่เอาไม่ชอบสไนไม่ชอบนะ ตอนนี้มัน เอ๊ะ เดี๋ยวแต่ เอ๊ะเอา เอ็ม จี ไปแล้วกันนี่เอาปืนรอนะ ปืนที่มันกระสุนค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เอากล้องเอ่อ กล้องโทจันไป ได้มองเห็นศัตรูนะ ติด คลิป ก็ ซับเวเซอร์เอา Particle Amp เหรอ ก็มี แรมเซอร์โว ค่าค่าสเต็ปมันจะเพิ่มขึ้นมานะเมื่อเราใส่นะ ใส่แรมเซอร์โวไปแล้วกัน ก็ เป็น ดี ซี เอ็ม ช็อตกันว่ะ เอาปืนนี้ละกัน Eraser <laughs> ปืนยางลบครับ เอ่อ แล้วก็ไม่สามารถเติมกระสุนใส่ จากคลังจากคลังอาวุธอาวุธได้นะ เอลิแพ็ค ชิล ติ๊กเกอร์บอร์ด คาวิตี้เอา ช็อคเกเน็ตไปแล้วกัน โอเคมีลายใหม่นะเป็น เดอะกากอยนั่นเอง เอา เอ๊ะ พอแล้ว
Thanks, Griff. You're the man.
Stay safe down there, sir. Don't let that bastard out of your sight.
โอเคมาเต็มพิกัด <laughs> เตรียมลุย
Prisoner has no idea what he's in for.
Think they'll keep him alive?
Geneva Convention, Article three.
Too bad.
Make a hole! Lieutenant, Captain, what that thing did to Tigris, I wish I were going down there with you.
I know how you feel, boss.
Marines are loading up the armor on one. Raven two is you.
โอเคกิฟสันเขาก็บอกว่าเลเวลสองอยู่ตรงนี้แล้วนะ ส่วน ไอ้ ไอ้มารีนมันจะอยู่อีกอีกอันหนึ่งอีกลำหนึ่งนะ โอเคปะ
All ready to set sail here, sir.
โอเค อีธานเขาก็มาด้วยนะ
Take your seats, gentlemen.
After you, Captain.
โอเคปะเตรียม
Sir, they're loading the prisoner in now. Major August wants
อีธานเขาบอกว่า ตอนนี้เขากำลังพานักโทษ เข้ามานะ
Patch into our H U Ds. See what's going on down there.
เอพันตรีออกัสต้องการสื่อสารนะสัญญาณ Echo หก
You watching this, Saul?
Like a hawk.
Captain Reyes.
เดเยสบอกให้อีธาน เอาขึ้นจอนะ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่นนะ ออกัสเขาบอกว่าทีม Echo อยู่ห่างจากอาคาร ยู เอ็น เอส เอ ไป ห้า นาที เมืองที่ถูกอพยพออกไปนะจะทำให้ขบวนรถเคลื่อนที่ได้ไวนะ
Three minutes.
เขาจะพบกับ เราและท่านนายพลในศูนย์ทางการแพทย์นะ
I'll do it in two. Good separation. Atmosphere in one minute.
โอ้ยไฟลุกเลย
Raven flight to ground. Scar one two requesting re-entry.
Copy one two. Angle's good. You're clear. Welcome home.
เว้ย
Call signs! Echo Victor's in contact! Taking
ตอนนี้ขบวนรถถูกไล่ยิงนะโอ้แล้วเจนีวาวโอ้ย
That's our convoy, Reyes! Check, get us there. Roger!
ไฟไหม้เป็นลุกเป็นไฟหมดเลยอะ
Visual on the convoy. Get us alongside them.
มันไล่ยิงกันนำเลย วิ่ง วิ่ง มีระเบิดสะพานด้วย
Tomcat, this is one one. Convoy is down. I say again, Echo is down. Route is compromised.
Hard copy, one one. Do not forfeit the asset. Imperative we do not lose that transponder.
Copy. Scar one will pursue. Get us down there, Salt.
Raj!
Ethan, you're on point.
Can't get you any closer.
โอเค ตอนนี้ขบวนรถคอนวอยมัน
Salt, cover pattern, stand by for sit rep.
โดนโดน
Copy cover.
ถล่มไปเรียบร้อยแล้วนะ
Standing by.
เดี๋ยวเราจะต้องลงไปดูนะ
Find the truck, Ethan.
ว่า
This way.
เออมีใครรอดชีวิตมั่งนะ
One one to Echo, how copy? Echo, this is one one, do you read?
เอ๊ะไปไปไป
Asset vehicle ahead, sir. Copy, take us in.
โอเคยานอะยานพาหนะอยู่ข้างหน้านะ เฮ้ยเอาเจอผู้รอดชีวิตคนหนึ่งแล้วนะ
Major, medevac is inbound. Where's the prisoner?
โอเคออกัสเขาก็บอกว่าไอ้พวก เอส ดี เอฟ ได้ พานักโทษออก
You go, sir.
ไปทางด้านหลังนะ
I'll secure this position. Weaver, I need a comm jam in this sector to isolate the asset.
This is no bueno, Raider.
Salt, he gets to a terminal, kills that transponder. We're burned.
Solid copy. I'll bring the Marines.
เอ๊ะปะปะเดี๋ยวเราไปตามล่าไอ้ ไรอานะ
One's right behind me! Kill him!
วิ่งเจอ อุ้ยโอ้โอ้โอ้ อ่าอ่า โอเค ยังวะ ปึ๊บอ่า มามา โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างไม่มีนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเรา หนี หนี มันหนีนะ
Keep moving! Get to the annex!
Annex หรอ อะไรคือ อะไรคือ Annex ก็ไม่รู้ นี่แหละ เฮ้ย มี sniper เอ้ย ระเบิด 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 บึ้ม <laughs> โอ้ ไม่ได้กินหรอก นี่มัน ไอ้พวกหุ่นพวกนี้มันอันตรายมากนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราสำรวจดูข้างบนนี้นะ โอเค เปิดประตู terminal เป็นคลังเอาคลังอาวุธนะ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดอุปกรณ์แผง terminal กันนะ โอเค มันจะเป็น เอ ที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  วี หนึ่ง นะ จำนวน เอ ที เอ ที สูงสุดที่สามารถใช้งานได้ในครั้งเดียวเพิ่มขึ้นเป็น สี่ ตัวนั่นเอง จากเดิม สอง นะ แล้วก็โฟมวอล วี หนึ่ง นะ เมื่อกดปุ่ม สอง ครั้งอย่างรวดเร็วนะ เพื่อระเบิดโฟมวอลตามคำสั่งนะ โอเค มีอะไรมั่งจ๊ะ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย มีอาวุธอะไรมั่ง แต้ม เทอร์มอล เอช วี อาร์ สิบเก้า โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไป ลงไปดีกว่า โอเค ไปตามล่าไอ้คามินลิน คามินไลลีไลอาอะไรไม่รู้อะไป
Is everything in place? Almost, sir.
อุ้ย มาเข้ามา
He's in the shop! In the shop!
เอ้ย โอ้โห โอ้ย อ้าว ทำ <laughs> ไมหมดไววะ เฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย อ๋อเข้ามาเข้ามา โอเคยิงหลอดไฟนะ อ๋อ เออเปลี่ยนดีกว่า อีเลเซอร์ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มาเข้ามาเข้ามา โอเคเดี๋ยวใช้เฮ้ย อ่านี่ใช้ เอ แท็ไป มาให้ให้นี่เนี่ย โอเคให้มันช่วยเล็งช่วยเล็งช่วยยิงนะ อ่านั่นแหละยอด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  ยิงนั่นแหละเออนั่นแหละ อ้าวอ๋อยิงยิงนั่นแหละยิงยิง โอเคปล่อยโดนปล่อยโดน <laughs> ยิงไหนมั่งวะ โอเคหมดหรือยัง เอ๊ะน่าจะหมดแล้วแหละ ไป <coughs> อ่าอีกอันหนึ่งพอละ เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย โอ้โหเก็บเก็บมามา เฮ้ยปล่อยจรวดด้วย มามาโอ้ไม่หวั่นไม่หวั่น โอเค ไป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  มีคลังกระสุนไหมเนี่ย Seeker โอเคมา เกมมีศัตรูอยู่นะโอ้โหเพียบเลยว่ะ เฮ้ย มา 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 กระสุนหมด อ่ะ Seeker bot ไป อ๋ออ่ะ Seeker bot ไป โอเค กระสุนก็ไม่มี เอ้ยระเบิด อ่ะ Seeker bot โอเคเคลียร์ โอ้โหเดี๋ยวต้องกระโดดไต่กำแพงนะ เอ้ย เออนั่นแหละโอ้โหไต่กำแพง เดี๋ยวมามามา เออ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะ
There he is.
อุ้ย ระเบิด อ้าวนี่เนี่ย โอเคมามากันเยอะมากเลย หมดหรือยังจ๊ะ เฮ้ยไลอาร์มหนีไม่ได้เว้ย
This must be the annex.
อันนี้น่าจะเป็น Annex <coughs> Annex นะ โอเคกระโดด
We can't let anyone through.
นี่แนวไฟช็อตไฟช็อต มา มามามาเข้ามาเข้ามา
We're out of time. Scavs are coming.
เอ้ยปล่อยปล่อยอุ้ย โอ้ย ฟังโอ้ยปล่อยระเบิดไปสองลูกเลย มาเข้ามา
We'll hold this position, sir. With our lives.
โอ้ย ไอ้คุณโดนนี่วะ มาเข้ามาเข้ามา เอ้ยโอ้ Seeker bot เอ้าโอ้ยอ่าโอเคเอ๊ะ <laughs> โถยิงยิงระฆังเล่นไอ้ไอ้โนหูตายไปเลย โอเคไปไปกันต่อยังไม่ตายนี่ยังไม่ตายโอเคเอามันอยู่ไหนอะโอเคออกไปข้างนอกนะอ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ